ตำนานไม่จบมีมเท่งยิงปืนดังทั่วโลก คนไทยลั่นก่อนไปโอลิมปิก เคยเป็นโค้ชบอลมาก่อน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวสนุกๆมาฝากครับ เป็นเรื่องของเท่งเถิดเทิง นักแสดงและตลกชื่อดังของไทย ที่กลายเป็นมีมโด่งดังไปทั่วโลกจากการโชว์สกิลการยิงปืนสุดเหนือขั้น เรื่องนี้เริ่มจากคลิปที่ชาวเน็ตไทยนำคลิปของเท่ง ขณะเล็งปืนผ่านกระจกมาตัดต่อให้เหมือนว่าเขากำลังลงแข่งกีฬายิงปืนในโอลิมปิก การตัดต่อสุดเนียนและลีลาการเล็งที่ได้รับการยกย่องว่าเหมือนจริงทำให้คลิปนี้โด่งดังไปทั่วโลก ชาวเน็ตต่างยกย่องให้เป็นตำนานบทใหม่ของโอลิมปิก ซึ่งตอนนี้มียอดการมองเห็นกว่า 20 ล้านวิวแล้ว เรียกว่าจู่ๆก็ mass ระดับโลกโดยไม่ต้องไปโอลิมปิก เรื่องนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นเมื่อมีการเทียบเท่าทักษะของเท่งกับนักกีฬายิงปืนทีมชาติตุรกียูซุฟ ดิเคส นักกีฬายิงปืนวัย 51 ปี จากตุรกีที่ได้ฉายาว่าคุณลุงสายฟรี เนื่องจากลงแข่งด้วยมาดชินๆ แถมไม่มีอุปกรณ์พิเศษใดๆ แต่แม่นถึงขั้นคว้าเหรียญเงินกลับบ้านได้ด้วยทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัลดังไปทั่วโลก แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ ชาวเน็ตไทยยังขุดคุ้ยตำนานอีกบทหนึ่งของเท่ง ที่เคยโชว์สกิลการเป็นโค้ชฟุตบอลในรายการชิงร้อยชิงล้าน เมื่อ 13 ปีก่อน โค้ชเท่งในตอนนั้นได้สอนทักษะการวิ่งหลอกล่อคู่แข่งด้วยการวิ่งอ้อมสนาม หรือการแนะให้นักฟุตบอลตบหัวผู้รักษาประตูของอีกฝ่าย เพื่อที่จะได้ใบเหลือง และกล้องทุกตัวจะโฟกัสที่เรา เป็นการเล่นที่เกินความคาดหมายสุดๆ จนนักกีฬาอย่างหม่ำจกมก ฟังแล้วถึงกับอยากย้ายทีมสำหรับใครที่อยากชมสกินแบบเต็มๆของพี่เท่ง สามารถเข้าชมคลิปได้ที่ ชิงร้อยชิงล้านสามช่า FC แมตช์นี้ต้องมีเธอ 25 ตุลาคม 54 ครับ นับว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้คนไทยได้ยิ้มและหัวเราะกันไปตามๆกัน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเท่งควรไปแข่งโอลิมปิกจริงๆ ไหม หรือควรจะกลับมาเป็นโค้ชฟุตบอลเหมือนเดิมดี มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลิปยิงปืนของเท่งที่กลายเป็นไวรัลในขณะนี้ คลิปนี้ถูกโพสต์ไว้เมื่อปี 2019 ในรายการชิงร้อยชิงล้าน ชื่อคลิปสามช่าดวลปืน ซึ่งในคลิป พี่เท่ง ยิงโดนลูกโป่งจนแตกทำให้แขกรับเชิญทุกคนอึ้ง ก่อนหม่ำจะเฉลยว่าเท่งเตรียมให้ทีมงานเจาะลูกโป่งแตก ไม่ได้ยิงเข้าเป้าจริง แต่ถ้าทางการยิงปืนสุดเทพของเท่งก็ทำให้ชาวเน็ตนำไปเปรียบเทียบกับนักกีฬายิงปืนทีมชาติตุรกีที่กำลังเป็นกระแสดังในขณะนี้